โอ้งามไส้เลยครับ เหมือนจะอดเจอลิเวอร์พูลครับ มีการเปิดเผยว่าน้องบีครับเจ็บแฮมสตริงต้องพัก 4 สัปดาห์ 4 สัปดาห์ก็ 4 วีคอะเดือนนึงอะครับ โอ้โห งามไส้เลยทีเดียวนะครับ มาตามข่าวสารนี้ก็หน่อย มีการเปิดเผยนะครับจาก BBC สำนักข่าวชั้นนำในอังกฤษนะครับ เปิดเผยว่าบูกาโยซาก้าน้องบีครับ ปีกของอาร์เซนอลจะต้องพักประมาณ 3-4 สัปดาห์ จากปัญหาบาดเจ็บแฮมสตริงนะครับ ดาวเตะวัย 23 ปีอย่างบูคาโยซาก้าเนี่ยมีอาการเจ็บระหว่างเกมถล่มลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยคาดหมายว่าเขาจะไม่พร้อมลงเล่นราวๆ 4 สัปดาห์นะครับเนี่ยตามภาพเลย นั่นทำให้น้องบีครับบูคาโยซาก้าเนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นในเกมพบกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ เช่นเดียวกับทีมชาติอังกฤษที่จะลงสนามพบอันดอร่าแล้วก็เซอร์เบียช่วงพักเบรกทีมชาติต้นเดือนหน้า บูกาโยซาก้าเนี่ยเคยพลาดการลงเล่นนาน 3 เดือนในฤดูกาลก่อน เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บแฮมสตริงเช่นเดียวกันนะครับโอ้โห งามไส้เลยครับสถานการณ์ของน้องบีตอนนี้ครับ มันก็จะขาดสีสันไปหน่อยนะถ้าไม่มี บูคาโยซาก้าครับมันถือว่า มันเสียหายเลยนะถือว่าอาร์เซนอลเสียหายเลยนะครับถ้าขาดซาก้าไปนะครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเจ็บจี๊ดนะหลังจากที่ซาก้าเนี่ยทำประตูที่ 2 ของเกมในช่วงท้ายครึ่งแรกในเกมที่เจอลีดและถูกเปลี่ยนตัวออกต้นครึ่งหลังทันทีนะครับ ถือว่าเป็นข่าวร้ายของมิเกล อาร์เตต้าครับที่ไม่สามารถจะใช้งานได้ครับ ซึ่งมีเกมพรีเมียร์ลีกทั้งลิเวอร์พูลที่ไปเยือน แล้วก็เล่นในบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอแมนซิตี้นะครับแล้วก็เจอนิวคาสเซิลนะครับโอ้โห อีกคนที่มีปัญหาก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับกองกลางคนสำคัญที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามนาทีที่ 38 ของเกม และมีรายงานบอกว่าโอเดการ์ดต้องออกจากสนามเอมิเรตส์สเตเดียมพร้อมอุปกรณ์พยุงหัวไหล่อย่างไรก็ตามครับยังไม่ถูกตัดโอกาสในเกมไปเยือนแอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลนะครับ สถานการณ์ครับ4สัปดาห์หลังจากนี้ไม่สามารถใช้งานได้เดี๋ยวก็ต้องไปรอลุ้นมาร์ตินโอเดการ์ดอีกนะครับถือว่าสังเวยจริงๆนะสำหรับอาร์เซนอลครับ โอ้เพิ่งเปิดฤดูกาลมาใหม่ๆนะครับต้องมาเจอข่าวแบบนี้อาร์เตต้าก็ต้องบอกเลยว่ากุมขมับนะครับ เพราะว่า มัน เขาเรียกว่าอะไร มันถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดหายไปแล้วก็อีกอย่างเนี่ย บูคาโยซาก้าถือว่าสำคัญกับเกมรุกอาร์เซนอลมากๆนะครับในกราบขวานะ อย่างเงี้ยก็ต้องแก้ให้ตรงจุดนะครับต้องแก้ให้ตรงจุดเลยแบบนี้ครับ แฮมสตริงก็ถือว่าสร้างปัญหาให้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่สร้างปัญหานะ รอดูหลังจากนี้นะครับก็เอาใจช่วยให้หายกลับมาได้เร็วที่สุดนะครับ ไปต่อกันที่ทางด้านของเจดอนซานโชกันหน่อยทุกท่านทุกคน บอร์ดบริหารของหมาป่ากรุงโรมครับอัดซานโชนะครับไม่มีความกระหายไม่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการที่จะย้ายทีมไม่ตื่นตัวอะไรเลย เฟรดิก มาซาร่าครับผอ.กีฬาของ IS โรม่าวิจารณ์เจดอนซันโชครับปีกฟรีดอมของแมนยูนะ ว่าเป็นคนที่ไม่มีแรงกระตุ้นในการย้ายมาอยู่กับสโมสรเลยครับไม่ดิ้นรนอะไรทั้งนั้น หมาป่ากรุงโรมโรม่าครับยื่นข้อเสนอ 20 ล้านปอนด์ขอซื้อดาวเตะอย่างเจดอนซันโชได้ทำการเจรจากับนักเตะแต่จนถึงตอนนี้พวกเขาหันไปหาตัวเลือกอื่นแล้วนะครับ มาซาร่าครับกล่าวบอกว่า ซานโชเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งถูกเชื่อมโยงกับสโมสรในอิตาลีมากมาย ในตอนนี้การย้ายทีมเป็นเพียงข้อเสนอเพราะมันไม่ได้ดูเหมือนว่ามีเงื่อนไขที่เหมาะสมและเหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือแรงกระตุ้นในการเดินหน้าเจรจาเหล่านี้ต่อไป อย่างไรก็ตามจานปิเอโร กาสเปรินีกุนซือของทีมเนี่ยก็มองว่าการย้ายทีมอาจจะยังเกิดขึ้นได้ กาสเปรินีบอกว่า เจดอน ซานโชไม่เคยปฏิเสธโรม่าหรอกนะยังเหลือเวลาอีก8วันแต่ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นทีมที่ดีเหมือนที่ผมเคยพูดไป ทุกอย่างมันออกหัวออกก้อยได้หมดแหละก็รอดูหลังจากนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดใจของกัสเปรินีก็มั่นใจว่าใน8วันนี้มันอาจจะต้องจบ อาจจะได้เห็นเรื่องของการย้ายทีมก็ได้นะครับ คุณชายชาบี้ อลอนโซ่ครับสุดปลื้มฟอร์มเดบิวต์ตัวจริงของมาสตันตูโอโน่นะครับแข้งใหม่นะเด็กดาวรุ่ง ชาบี้ อลอนโซ่ครับกุนซือของเรอัลมาดริดครับชื่นชมฟรานซิโกมาสตันตูโอโน่นะกองกลางดาวรุ่งโรจน์นะครับที่ลงประเดิมสนามเป็นตัวจริงเกมแรกในนัดชนะเรอัลโอเบโดเมื่อคืนนี้ 3-0 มิดฟิลด์ฟ้าขาวรายนี้ได้ลงสนามเป็นตัวจริงก่อนถูกเปลี่ยนออกนาที 63 ซึ่งชาบี อลอนโซ่ครับก็ถือว่าประทับใจกับการปรับตัวของลูกทีมรายนี้ให้เข้ากับแผนการแล้วก็เล่นเข้ากับระบบได้อย่างรวดเร็วนะครับอลอนโซ่ก็พูดถึงมาสตานโตโน่บอกว่า <laughs> เขาเล่นได้ดีมากนะเพียงเวลาสั้นๆเขาก็สามารถเชื่อมต่อกับทีมและเพื่อนร่วมทีมได้ ทัศนคติดีดูเหมือนว่าเขาจะผสมผสานกับกิจวัตรประจำวันของทีมแล้วก็ลงสนามได้อย่างลงตัว เขาจะให้อะไรเราได้มากมายทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางรวมไปถึงระยะยาว เขายังคงหนุ่มยังแน่นมากๆมีความสุขที่เขาอยู่กับเราที่นี่ เขาดูมีพละกำลังชั้นยอดและมีเท้าซ้ายที่สุดยอดเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนเชื่อผมได้เลยนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของชาบี อลอนโซ่นะครับพูดถึงเด็กใหม่นะครับ และแบบนี้สถานการณ์ของโรดิโก โกเอชจะเป็นยังไงล่ะครับเนี่ยโอ้โหเมื่อคืนก็ถือว่าได้ลงนะโรดิโกได้โชว์ผลงานนะครับแต่ มาสตันโตโน่เองก็ถือว่ายังโดดเด่นนะครับ ในส่วนของการโชว์ฟอร์มนะครับระดับท็อปนะแต่ก็ถือว่าต้องพัฒนาในระยะยาวครับต้องดูฟอร์มในระยะยาวจริงๆนะเพราะว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันก็สามารถพลิกผันได้หมดนะครับต้องแข่งแย่งตำแหน่งด้วยที่มาดริดเนี่ย ก็ถือว่ามีแต่เหล่าซูเปอร์สตาร์นะคุณจะหน่อมแนมไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ทีมใหญ่แบบนั้นคุณต้องสู้ให้สุดอันนี้ต้องสู้ให้สุดจริงๆนะครับเพื่อที่จะการันตีตำแหน่งของตัวเอง ในทีมราชันทุกขาวเรอัลมาดริดนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของกุนซือนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างนูโน่เอสปิริโตซันโตกันหน่อยนะครับ นูโน่เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ตีรวนย้ายออกจากเจ้าป่าฟอเรสต์นะครับ ล่าสุดทางกุนซืออย่างนูโน่เอสปิริโตซันโตนะครับผู้จัดการทีมของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าเขาพยายามตีรวนจะย้ายออกจากสโมสรโดยยืนยันว่าเขาโฟกัสแค่การเตรียมความพร้อมของนักเตะเท่านั้น ในการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Sky Sports ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่จะพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ จากนั้นของ อานูโน่เองเขาก็ถูกถามอย่างตรงไปตรงมาแหละว่าเขากำลังพยายามวางแผนจะออกจากสโมสรอยู่หรือเปล่า นูโน่เอสปิริโตซันโตนะก็บอกว่า ไร้สาระนะไม่มีเหตุผลต้องทำแบบนั้นเลย เรามุ่งมั่นกับเกมนี้และนั่นก็คือเรื่องสำคัญกว่าต้องแน่ใจว่านักเตะจะพร้อมเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากลำบากมาก เมื่อถูกถามว่าเขาต้องการคุมทีมที่ซิตี้กราวต่อไปหรือเปล่าเอสปิริโตซันโตก็บอกว่า แน่นอน แน่นอนสิ เขายังยืนยันว่าได้หารือกับเอวาเจลอสมารินาคิสเจ้าของสโมสรฟอเรสต์ครับก็ทางเอดูหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกคนใหม่เกี่ยวกับแผนการเสริมทัพ เอสปิริโตซันโตก็บอกว่า ใช่นั่นคือสิ่งที่เราก็ต้องทำและเราจะทำ และเมื่อพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่เพิ่มมากขึ้นเขาก็กล่าวเสริมว่า ไม่มีการคาดเดาใดๆทั้งสิ้นสิ่งที่เราต้องทำคือการสื่อสารและเตรียมความพร้อมสำหรับช่วงสุดท้ายของตลาดซื้อขายและเตรียมความพร้อมให้กับนักเตะของเรานะครับ อันนี้คือการเปิดใจนะครับของนูโน่เอสปิริโตซันโตนะครับ มันก็มีข่าวลือออกมาเนี่ยบอกว่าทางเจ้าป่าเล็งตาหวานนะครับหากแยกทางกับนูโน่อะไรอย่างเงี้ย เล็งไปที่เบรนเดอร์โรเจอร์นะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับก็มันก็มีมูลบ้างไม่มีมูลบ้างนะครับ มีรายงานบอกว่าฉะนั้นมารินาคิสเจ้าของ Forest เนี่ยชื่นชอบผลงานของตาหวานนะครับของเบรนเดอร์โรเจอร์นะครับเป็นอย่างมากเลยและถูกวางเป็นตัวเป้าหมายหลักในการเข้ามาคุมทีมคนต่อไปอะไรอย่างนี้นะก็รอดูหลังจากนี้แล้วกันสถานการณ์ก็ถือว่าคลุมเครือมากๆนะครับสำหรับทาง นูโน่เอสปิริโตซันโตนะครับทุกท่านทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวจัดให้แบบจังหนับ